เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG นะครับผมคลิปซื้อตั้งค่าคนดังกลับมาตามคำเรียกร้องของน้องๆที่ขอเข้ามานะครับอ่าก็ต้องบอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างกระแสตอบรับดีมากนะครับวันนี้นะครับผมได้ตั้งค่าคนดังมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าเราก็ซื้อมาหลายราคาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาหลักพันหลักสิบใครที่ยังไม่เคยดูก็กดเข้าไปดูได้นะครับคลิปเก่าๆเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น playlist ให้นะครับผมโอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม Let's go สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้อง Cookie Land Shop เลยนะครับบริการเติมเกม FreeFire ราคาถูกนะครับทั้ง ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password และยังมีเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมายนะครับเติมไวรวดเร็วทันใจต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดู rate drop กันดีกว่านะครับว่าอัตราในการ drop หัวเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนนะครับกับราคา เจ็ดร้อย บาทที่เราได้มานะครับผมต้องบอกว่าผมลองเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับคืออัตราการ drop หัวเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืน เอ อาร์ หรือว่าปืนลูกซองนะครับผมอ่ามีอัตราการติดหัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่าเราทดสอบเป็น Desert Eagle ก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปลงสนามนะครับอ่า Desert Eagle ก็จะประมาณนี้นะครับผมอัตราการ drop หัวเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะเวอร์เลยนะครับอ่าเห็นไหมฮะเวอร์มากๆเลยนะครับผมคืองัดโดนเลยนะครับผมอ่างัดปุ๊บโดนปั๊บเลยนะครับสำหรับอัตราการ drop หัวของปืน Desert Eagle นะครับผมอ่าเป็นอะไรที่แบบน่าตกใจมากนะครับทุกผู้ชมเออคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตั้งค่าเนี่ยมันก็มีหลายตั้งค่าหลายราคานะครับที่มันแตกต่างออกไปนะครับแต่ว่าตั้งค่านี้ที่ผมได้มาเนี่ย น่าตกใจมากนะครับผมก็น่าจะมีดีของเขาอยู่นั่นแหละนะครับทุกคนเออมาดู rate drop หัวของปืนลูกซองควงกันบ้างนะครับผมอ่าก็อันนี้คือเวอร์จริงนะครับผมเห็นไหมฮะคือแดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับก็มีบางจังหวะนะครับบางสถานการณ์ที่มันมี damage สีขาวเนี่ยเข้ามาแจมด้วยนะครับเป็นบางช่วงนะครับแต่ว่าโดยดูภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับอ่าถ้าใครมี skin ที่มันมีอัตราการยิงด้วยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับลูกซองควงนะครับผมเออต่อไปมาดูปืน เอ อาร์ นะครับจำพวกยิงทีละนัดนะครับอย่างเช่น เอส วี ดี นะครับผมก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Desert Eagle เลยนะครับคือยิงปุ๊บโดนปั๊บเลยนะครับระดับการงัดเนี่ยคือไม่ต้องงัดให้ยุ่งยากนะครับผมคือวางเป้าแล้วงัดขึ้นไปเนี่ยมันจะติดหัวโดยอัตโนมัติเลยนะคือเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากๆเลยนะครับสำหรับปืน เอส วี ดี นะครับเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากนะครับเดี๋ยวตั้งค่าเนี่ยแจกท้ายคลิปแน่นอนนะครับผม
Wow.
อ่าไม่กักอย่างแน่นอนนะครับเอามาแจกซื้อมาแจกทุกคนโดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงสนามดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมไป
Okay.
ทุกคนเบื่อกันไหมครับ รหัสตัวเองที่ชุดน้อย skin ปืนน้อย ยิงไม่คมสู้ตี้อื่นก็ไม่ได้ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจรีช็อปซื้อขายรหัส FreeFire มีรหัส FreeFire จำหน่ายจำนวนมาก คุ้มกว่าเติมเองทุก ไอ ดี อย่างแน่นอนครับ และยังมีบริการรับซื้อรหัส FreeFire จำนวนมาก ตั้งแต่งบ หนึ่งร้อย บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ร้อนเงินเลิกเล่นรีบใช้ตังค์ทักเพจหรือเฟซแอดมินลีมาขายได้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับแอดมินกลุ่มซื้อขายรหัส FreeFire หลักแสนมากกว่า สิบ กลุ่ม และสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง LIGHTSTRONG นะครับผมรับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษลด เก้าสิบเก้า บาททุก ไอ ดี เลยนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์นะครับ ไปจัดกันเลยครับ รออะไรครับ let's go เหมือนเดิมนะครับผมโหมดที่เราจะมา test หัวก็คือหมาป่าเดียวดายนะครับผมรอบแรกเป็น Desert Eagle นะครับมาดูว่าจะคมสักแค่ไหนนะครับสำหรับตั้งค่า เจ็ดร้อย บาทที่เราได้มาในวันนี้นะครับผมมาก่อนอื่นหาตัวก่อนแป๊บหนึ่งครับผมจะเอ๋อยู่ใสเนี่ยอยู่ด้านขวานะครับผมปาดมาจังหวะนี้โป้ง ยังไงครับโผล่มาแล้วโป้ง ปาดมาแล้วโป้งนี่ไม่มีปราณีครับเป็นไงฮะดอกแรกคือนัดเดียวรู้เรื่องนะครับผมหัวแตกมาแต่ฟักเกิร์กันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูรอบที่สองกันนะครับผมยังอยู่กับ Desert Eagle เช่นเคยนะครับผมมาบัฟเข้าให้ยังไงครับพี่ปาดมาบัฟเข้าให้ว่าวไปสองครับมาดิครับสับขาหลอกไปหนึ่งทีแล้วบัฟเข้าให้ไม่โดนครับม้วนหลังออกมาจังหวะนี้บัฟเข้าให้ครับไม่โดนครับบัฟเข้าให้ครับเรียบร้อยครับผมสองเม็ดติดติดครับผม สองศูนย์ ครับสองรอบแรกเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับสำหรับปืน Desert Eagle นะครับมาดูว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะเลือกปืนอะไรมานะครับปืนอะไรดีอ่าซองควงบอกแล้วว่าโหมดหมอป่าเนี่ยคนจะเล่นอยู่ประมาณสามปืนนะอ่าก็คือปืน เอส วี ดี หรือไม่ก็ เอ ซี แปดสิบ ซองควงแล้วก็ Desert Eagle คนจะเล่นหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับมาครับผมขอแดงแป๊ดหน่อยโบ๊ะอื้อหือไกลเกินครับลงมาละออมมาจังหวะนี้บัฟเข้าให้เฮ้ยแดงนะแต่ว่ายังไม่แตกครับอีกหนึ่งเม็ดไม่โดนยังไงครับพี่ปาดมาแล้วโบ๊ะเรียบร้อยครับโอ้โหแดงแป๊ดเลยครับเมื่อกี้ไม่มีขาวผสมเลยนะฮะเม็ดแรกเราโดนแต่ว่ายังไม่แตกนะเพราะว่ามันมี damage ขาวมาด้วยนะแต่เม็ดที่สองเนี่ยไม่พลาดนะครับผมมาครับอีกรอบหนึ่งสำหรับปืนลูกซองควงนะครับมาดูว่าจะโกงสักแค่ไหนนะครับจังหวะนี้ปาดออกมาแล้วโบ๊ะขาวโบ๊ะไปหนึ่งทีโบ๊ะขาวโบ๊ะไปสองทีปาดออกซ้ายมาแล้วปั้งเรียบร้อยครับโอ้โหแดงเดือดเลยครับเมื่อกี้เอ้ยเอาเรื่องว่ะตั้งค่านี้แต่ตอนนี้คือเน็ตปิงมากครับท่านผู้ชมเออมาครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น เอส วี ดี แล้วกันนะครับผมอ่ามาดูครับว่า เอส วี ดี จะสามารถปิดเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ สี่ศูนย์ แล้วนะครับผมศัตรูยังไม่สามารถฆ่าเราได้เลยมาวันนี้เราจะมาเอา ห้าศูนย์ นะครับอ่าตั้งค่านี้บอกเลยว่าดีมากเลยนะทุกคนขลังจริงๆนะครับทุกคนเออมาครับปาดออกขวามาแล้วโบ๊ะ โบ๊ะไปสองที ยังไงครับ วนออกมาแล้ว ปั้ง อือหือ ขาวไปหนึ่งเม็ดมาแล้ว เดี๋ยวเราหาจังหวะก่อนครับ โผล่มาไหม ท้ายโผล่เราก็ปั๊มยารอครับ นี่เรียบร้อยครับ มาทีนี้ ได้เวลาปิดเกม จุกดีจังวะ นี่ไง นี่ไงมุมแอบก็ไม่รอดนะครับท่านผู้ชม
Wow.
ปิดเกมนี้ไป ห้าศูนย์ นะครับสำหรับตั้งค่า เจ็ดร้อย บาทในวันนี้คือเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผม damage นะครับเราทำไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมสังหารไป ห้า แล้วก็หัวล้วนๆเลยนะครับศัตรูเนี่ยคือฆ่าเราไม่ได้เลยแล้วก็ทำ damage ได้เพียงแค่ สองร้อยสาม เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มาต่อมาเรามาแจกตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตั้งค่าที่ผมได้มาในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมองรอบๆนะครับผมได้มาที่ แปดสิบหก นะครับกล้อง Red Dot อยู่ที่ ห้าสิบเก้า scope สอง ห้าสิบหก scope สี่ สามสิบสาม ลำกล้อง sniper อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็มองอิสระอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับผมส่วน ดี พี ไอ ที่ผมได้มานะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมเป็นของ Android นะครับอ่าลองไปปรับตามกันดูนะครับผมแล้วก็ปุ่มยิงนะครับปรับอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตั้งค่าคนดัง เจ็ดร้อย บาทที่เราซื้อมาแจกในวันนี้นะครับให้ทุกคนลองเอาไปปรับเล่นกันดูนะครับว่าจะโกงสักแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับผมก็ใช้ตั้งค่านี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นอย่างเช่นพวก Desert Eagle นะครับหรือว่าจะเป็นซองควงหรือว่า เอส วี ดี นะครับผมเป็นอะไรที่แบบโกงมากๆเลยนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆที่อยากให้ผมซื้อตั้งค่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม Let's go.